มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของครอบครัวพระเอกหนุ่มหล่อหุ่นดีมากความสามารถที่เพิ่งจะสละโสดเข้าพิธีวิวาห์ไปอย่างคุณนิวชัยพล จูเลียน พูพานั่นเองค่ะ สำหรับคุณนิวชัยพลเป็นนักแสดงนายแบบมีผลงานการแสดงมาแล้วมากมายวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาเขาเพิ่งจะเข้าพิธีหมั้นและพิธีแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการทายาทคาราบาวแดงอย่างคุณเมษากิติมาวงศ์สวัสดิ์บรรยากาศภายในงานอบอวลเต็มไปด้วยความอบอุ่นและกลิ่นอายของความรักของคู่บ่าวสาว ถึงแม้ว่าจะจัดเป็นงานภายในเฉพาะผู้ใหญ่แต่ทุกอย่างก็จัดเต็มโดยเฉพาะชุดของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในพิธีหมั้นที่มีมูลค่าสูงถึงหลักครึ่งล้านพร้อมกับแหวนอีก 12 กะรัตวันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของเขาที่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่จะสวยงามมากแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เขาอยู่มาตั้งแต่เกิดโดยเป็นบ้านของครอบครัวใหญ่มีทั้งหมด 3 ตึกเคยเปิดบ้านหลังนี้ผ่านทางรายการ Private Zone ถึงแม้ว่าจะอยู่ใจกลางเมืองแต่รอบๆบ้านก็ปลูกต้นไม้เอาไว้มากมายเช่นต้นฝรั่งต้นมะละกอต้นมะนาวไม้ดอกไม้ประดับต่างๆเพราะเป็นคนที่ชอบต้นไม้สามารถพาน้องหมามาวิ่งเล่นได้ด้วย ภายในบ้านตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจหรูหราไม่น้อยเลยทีเดียวมีโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่เวลารวมญาติก็จะมาทานข้าวกันที่นี่ถึงแม้ว่าจะอาศัยอยู่ในบ้านหรูหลังงามใหญ่โตแล้วแต่เขาก็อยากจะสร้างบ้านใหม่ให้กับครอบครัวเพราะคุณพ่ออยากจะมีบ้านที่มีสวนหรือมีสนามหญ้าขนาดใหญ่อยากซื้อที่ดินแล้วสร้างบ้านเองเพราะคิดว่าสร้างบ้านทั้งทีก็ต้องอยู่ตลอดชีวิต เรียกว่าเป็นบ้านของครอบครัวพระเอกชื่อดังมากความสามารถภายในตกแต่งหรูหราถึงแม้ว่าจะอยู่ในเมืองแต่ก็ปลูกผักผลไม้เอาไว้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ